โรงเรียนบ้านบึงมะลู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 การขับเคลื่อนนโยบาย เรียนดีมีความสุข การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต การบริหารงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ภายใต้แนวทางการทำงาน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน โรงเรียนบ้านบึงมะลู สนองนโยบายเรียนดีมีความสุข ภายใต้ความสุข 3 ด้าน 1. ความสุขของนักเรียน 2. ความสุขของผู้ปกครอง และ 3. ความสุขของครูและบุคลากร ด้านความสุขของนักเรียน โรงเรียนบ้านบึงมะลูส่งเสริมให้ผู้เรียนมีโอกาสได้แสดงความสามารถอย่างสร้างสรรค์เน้นวิชาที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิต ครูสอนครบ จบในคาบลดภาระงานของนักเรียน มีการสนับสนุนทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่ขาดแคลน ห้องเรียนมี Smart TV และเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทุกห้องเรียน โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียนสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นโดยไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น ด้านความสุขของผู้ปกครอง โรงเรียนบ้านบึงมะลูให้การต้อนรับผู้ปกครอง ผู้ที่มาติดต่อราชการด้วยรอยยิ้ม ดูแลนักเรียนด้วยความรัก ความเมตตานักเรียนประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตนเองต้องการ ติดกล้องวงจรปิดให้ครอบคลุมพื้นที่ในโรงเรียน เพื่อรักษาความปลอดภัยของนักเรียนและทรัพย์สินของราชการ ติดต่อสื่อสารระหว่างผู้ปกครองและครู ด้านความสุขของครูและบุคลากร โรงเรียนบ้านบึงมะลูมีการประเมินเน้นสภาพจริง และมีความเป็นธรรม มีการสนับสนุนทรัพยากรที่ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ มีการเพิ่มพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างครูและบุคลากร มีการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ของครูและบุคลากร มอบนโยบายและแรงจูงใจที่ช่วยเสริมสร้างขวัญกำลังใจที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ และได้รับบริการระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเสถียรและครอบคลุมทั้งโรงเรียน การเรียนการสอนจำเป็นต้องเริ่มจากความสุขทั้งผู้เรียน ผู้สอนและผู้ปกครอง เมื่อมีความสุขจะส่งผลให้การเรียนดีขึ้น เมื่อการเรียนดีขึ้นจะส่งผลกลับไปทำให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น โรงเรียนบ้านบึงมะลูประสบผลสำเร็จตามนโยบายเรียนดีมีความสุข สู่คุณภาพผู้เรียนที่เป็นประจักษ์และยั่งยืน